Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4:58 นาทีแล้วนะคะ ก็ได้เวลาตื่นแล้ว เดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือแป๊บนึงแล้วก็ออกกำลังกายตอนช่วงเช้าก่อน เสร็จแล้วก็จะพาทุกคนไปเรียนกันนะคะ ดูว่าแบบบรรยากาศโรงเรียนที่ฮ่องกงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะพยายามถ่ายช่วงคลาสให้ดู
โอเค ตอนนี้ก็เริ่มเลย อย่างแรกก็ต้องมัดผมก่อนนะ เพราะว่ามันยุ่งเหยิงมาก อ่ะม้วนผมหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มาดูหนังสือก่อนแป๊บหนึ่ง เขียนหนังสือบ้าง ให้ทบทวนความจำก่อนที่จะไปเรียนกันนะคะ
ตอนนี้ก็จะมาทำข้าวเช้านะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวที่แพรชอบมากเลย ก็จะทำเป็นต้มใส่น้ำซุปใส ระหว่างรอเกี๊ยวสุกเราก็จะมาล้างหน้าแปรงฟันทำความสะอาดกันนิดนึงนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค ตอนนี้ก็จะมาทำผมก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ม้วนง่ายๆแบบนี้แหละแบบไปแค่โรงเรียนอะเนาะไม่ต้องสวยมากหรอก อ่ะหลังจากทำเสร็จแล้วก็จะมากินข้าวกันนะคะ อ่ะไล่ตารางเรียนให้ฟังกัน อ่ะตามนั้นเลย ก็จะมีเรียนเป็นภาษาจีนนะคะ ประวัติศาสตร์อะไรประมาณนี้ แล้วก็กินข้าวต่อกันเลยยำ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  <laughs> อร่อยดีนะ แบบไม่ต้องอะไรมาก ไม่ได้ใส่อะไรมากเลย จะกินอร่อย เลอะปากอีกต่างหาก โอเค อิ่มแล้วก็จะมาแบบทากันแดดกันไปนิดนึง เติมปะ เติมปะ อ่ะ โอเค <laughs> เติมเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรเกลี่ยเอาเนาะ ก็จะทาแป้งโปะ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 ขึ้นไปนิดนึงนะคะ บางๆ ไม่ต้องหนามาก ก็จะประมาณนี้เลย ตามคลิป ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขึ้นเป็นรถบัสกัน เสร็จแล้วก็ต้องเดินไปที่โรงเรียนต่ออีกแป๊บหนึ่ง ถึงโรงเรียนแล้วก็เข้าคลาสเลย เรียนนะคะทุกคน ตั้งใจเรียนเขียนไปคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็คุยไปเรียนไป ก็มีตั้งใจบ้าง ไม่ตั้งใจบ้าง อะไรแบบนี้ เชื่อว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ เนาะ คงงั้น คิดอะไรเอ่ย ตอนนี้ก็จะเป็นอีกคาบหนึ่งแล้วก็คือประวัติศาสตร์นะคะทุกคน คือที่โรงเรียนแพรก็จะให้เลือก2วิชาเป็นวิชาเสริมนะคะ คือแต่ละโรงเรียนมันก็จะไม่เหมือนกัน บางโรงเรียนจะให้เลือก3วิชา บางโรงเรียนก็จะให้เลือกเป็น2วิชา ส่วนโรงเรียนของแพรก็จะเป็น2วิชาก็ได้เลือกประวัติศาสตร์กับจริยธรรมและศาสนานั่นเอง ก็คือเมื่อกี้ที่แพรเรียนมานั่นเองตอน
我哋而家要上醫科啦，我要上我上啦，我哋而家嚟上堂啦，嚟補課啦，而家已經1點啦，傻仔。
เมื่อกี้ก็คือพักเบรกนะคะทุกคน <laughs> เพื่อนก็เลยมาเล่นด้วยกับกล้องเรานั่นเอง ตอนนี้ก็เรียนคาบเสริมอยู่ก็คือจริยธรรมและศาสนานั่นเองนะคะ ก็ตามนั้นเลย ที่จริงวิชานี้ถ้าจะถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่าย ยากไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าเราต้องใช้ความคิดเยอะมาก ตามนั้นเลยโอเค เราได้กลับบ้านสักที บ่าย 2 โมงแล้ว คือปกติถ้าไม่มีคาบเสริมก็จะเลิกประมาณบ่ายโมงนะคะ คลิปวันนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย